สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ โอ้โห ทุกคน น้ำขึ้นนะครับ ฝนตก ฝนตกเมื่อคืนนี้ไม่หยุดอะ แล้วเมื่อเช้านี้ก็ นิดหน่อยนะครับ ดู น้ำเชี่ยวมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับ โอ้โห น้ำไหลแรงมากเลยนะฮะ แสดงว่าบนเขาฝนตกอะ แสดงว่าข้างบนฝนตก โอ้โห ดูนะครับ ระดับน้ำวันนี้นะฮะทุกคน จากตลิ่งที่ ตากับหลานคู่นั้นนั่งอยู่นะฮะ ลงมานั่งข้างล่างได้นะครับ วันนี้นะครับ นั่งไม่ได้แล้วนะฮะ โอ้โห น้ำขึ้นเยอะเลยนะครับ มาอัปเดตระดับน้ำ เดินข้ามสะพาน ให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับวันนี้ ตอนนี้น่าจะ ใกล้หกโมงแล้วนะครับ โอ้โห น้ำไหลแรงมาก นี่นะครับฝั่งโน้น อือหือ ไม่กล้ายื่นโทรศัพท์ไม่กล้ายื่นโทรศัพท์ออกไป <laughs> กลางๆมากนะครับกลัว โอ้โห ทุกคนดู ไหลแรงมากเลยนะครับวันนี้ แสดงว่าเนี่ยหกโมงแล้วนะครับ แสดงว่าฝนตกบนเขานะทุกคน น้ำไหลแบบแรงจริงเลยนะครับ นี่นะฮะเขานั่งอยู่นะ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะครับ ตรงตลิ่งตรงนี้นะครับ เมื่อวานน่ะยังลงมานั่งได้อยู่เลยนะครับ วันนี้นั่งไม่ได้แล้วนะทุกคน เนี่ยนะที่สองตาหลานลงมานั่งที่จะตกปลากันอะ เมื่อวานนะครับ วันนี้นั่งไม่ วันนี้นั่งไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้นั่งไม่ได้แล้ว ท่วมขึ้นไปหมดแล้วนะครับ โอ้โห น้ำวันนี้นะฮะ เยอะ บอกได้คำเดียวว่าเยอะ อืม ดูสองตลิ่งนะด้านนั้น กับด้านนี้นะฮะ คือแบบ ฝนตกเมื่อคืนนะฮะ ฝนตกเมื่อคืนแบบหนักเลยนะ หนักเลยนะฮะ <coughs> ไม่ใช่ว่าหนัก เอาใหม่ นะฮะ มัน มัน มันไม่ใช่ว่าหนักอ่ะ มันแบบตกเรื่อยๆอ่ะ แต่มันนานอ่ะ โอ้โห น่าจะแบบ หกเจ็ดชั่วโมงได้มั้ง วันนี้น้ำขึ้น ผมก็เพิ่งเดินมาดูระดับน้ำวันเนี้ย ผมก็เพิ่งเดินมาดูนะครับ ตั้งแต่เช้ามาก็เพิ่งเดินข้ามมาเนี่ยตอนเย็นเนี่ยนะฮะ เพิ่งเดินมาดูช่วงนี้นะครับ ไม่ได้เดินมาทั้งวันนะฮะ โอ้โห ระดับแม่น้ำปิงนะครับ พิกัดตรงสะพานบ้านท่อนะครับ ที่เชียงใหม่นะครับ สะพานข้ามด้านนั้นจะเป็นตลาดเป็นวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยดอยสุเทพเมฆหมอกก็ออกหมดแล้วนะครับ ไม่มีไม่มีเมฆไม่มีหมอกแล้วนะครับ ดอยสุเทพ แต่ช่วง เช้าช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงเช้าช่วงเที่ยงเนี่ยก็ยังมีเมฆหมอกบังยอดดอยอยู่นะครับ พอเย็นมาไม่มีเลยนะครับ โปร่งโล่งนะฮะ แต่ไม่รู้ฝนตกที่ไหนนะครับเนี่ย โอ้โห อ่าไม่รู้ฝนตกที่ไหนนะครับ น้ำแรงมากๆ น้ำเชี่ยวเลยนะครับเนี่ย โอ้โห เนี่ย ตรงที่ตาหลานคู่นั้นนะที่ลงมานั่งเมื่อวานเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ ท่วมขึ้นมาท่วมขึ้นไปแล้วนะฮะ ท่วมขึ้นไปแล้วนะครับ ตรงที่ตาหลานลงมานั่งเมื่อวานน่ะ ท่วมขึ้นไปแล้วนะฮะ วันนี้วันนี้ต้องได้ถอยขึ้นไปนั่งข้างบน นะฮะมีก็มีคนแบบตกปลาอะไรอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็มาอัปเดตให้เห็นนะครับ วันนี้เป็นประมาณหกโมงเย็นของวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ